เตรียมอุปกรณ์กระชอนครับ
แล้วมันจะเอาไว้ทำอะไรนะ
ช้อนพวกตัวอ่อนของแมลงปอครับก็จะใช้ เอ็น เย็บ ช้อนครับ มันขยายเก่าๆ ที่ไม่ที่เลนมันหลุดไปแล้ว แล้วก็เอา ตัวข่ายจากกระชอนเก่าๆมาติดครับ
แล้วมันจะใช้งานได้ดีไหมเนี่ย
ก็ใช้ได้ครับ ขอลองบ่ออย่างนี้บ้าง กัด
ตอนนี้ดนกับแดนเนี่ยกำลังช่วยกันหาสำรวจตัวอ่อนแมงปอ เด็กๆอยากจะรู้ว่า มันมีวงจรชีวิตแล้วก็อยากจะเห็นว่าตอนมันลอกคราบครั้งสุดท้ายออกเป็นแมงปอ จะเป็นยังไง
เรากำลังจะมาสำรวจแมลงปอกันครับ ตัวอ่อนแมลงปออ่อนแมลงปอบ้านกับตัวอ่อนแมลงปอเข็มครับ คือตัวอ่อนแมลงปอบ้านครับ
แล้วเจอแถวไหนอะครับเนี่ย
เขาตักตามพื้นขี้โคลนขึ้นมาครับ น่าจะเป็นแมลงปอบ้านส้มเหลืองอะครับ เพราะว่าที่นี่เจอเยอะมากครับ
อีกกลุ่มหนึ่ง
เป็น แมลงปอเข็มครับ
อ๋อให้เห็นความแตกต่างของมัน
มันตัวเล็กกว่าตัวนี้นิดนึงอะครับ อันนี้คือแมลงปอบ้าน คือแมลงปอเข็ม
คราวนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่าพวกนี้เป็นตัวอ่อนของแมลงปอพันธุ์ไหนบ้าง
ก็ต้องลองเลี้ยงดูว่ามันในที่สุดพอมันโตโตเต็มวัยมันจะเป็นพันธุ์ไหนครับ
หมายความว่านี่จะเอากลับไปทดลองเลี้ยงดู
ครับ เพื่อจะได้รู้ว่ามันเป็นพันธุ์ไหนบ้างครับ นี่ครับตัวที่เกาะอยู่ตรงกิ่งไม้แถวปลายไม้ครับ มีตัวอ่อนแมลงปอเข็มที่กำลังจะขึ้นมาลอกคราบครับ เขียวๆเนี่ยครับ มันกำลังจะขึ้นไปลอกคราบอยู่ครับ มันกำลังก้าวขาขึ้นไปครับ แล้วค่อยๆยกตัวขึ้นไปครับ ตัวนี้ครับเป็นตัวอ่อนแมลงปอเข็มครับ
ตัวนี้ก็มี
ตอนนี้ตัวอ่อนแมลงปอเข็มกำลังจะขึ้นมาลอกคราบแปลงร่างกลายเป็นตัวเต็มวัยแล้ว
หลังจากนั้นก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันครับ ตัวอ่อนแมลงปอได้ถูกมดละเอียดรุมจนตายทำให้เราไม่สามารถรู้ได้ว่าตัวอ่อนแมลงปออันนี้โตขึ้นจะเป็นแมลงปอชนิดใดครับ
พวกตอนนั้นไปสำรวจปลาที่บ้านลุงยาครับ แล้วก็ก็ตักตามพวกต้นไม้น้ำครับ แล้วก็มีตัวเนี้ยมันก็ติดเข้ามาอยู่ในกระชอนนะครับ มันเป็นแมลงนักล่านะครับ ทั้งตอนที่ยังเด็กอยู่ในน้ำมันก็ล่าสัตว์ที่เล็กกว่าตัวมันเป็นอาหาร แล้วพอมันโตมันก็ล่าพวกยุงแมงหวี่แมงวันกินครับ การขึ้นมาลอกคราบครั้งสุดท้ายนะครับ ส่วนมากมันจะขึ้นมาตอนเช้าๆครับ แล้วแล้วจะค่อยๆปีนขึ้นมาจนขึ้นมาบนบกเลยตัวอ่อนเนี่ยพอมันลอกคราบครั้งสุดท้ายเนี่ยนะครับ ก็จะลอกมาแล้วก็จะกลายเป็นตัวแมลงปอเลยครับ แต่แมลงปอที่เพิ่งลอกมานั้น ตัวมันจะสีขาวๆยังไม่มีสีแล้วจะบินไม่ค่อยเก่งมันจะต้องแบบผีเสื้อต้องรอปากปีกไม่แห้งแล้วสักพักมันจะมีสีมันก็จะบินได้แมลงปอนะครับ มันหายใจที่เห็นท้องมันไหวๆครับมันหายใจอยู่ครับ มันหายใจด้วยเหงือกนะคะ เวลามันอยู่ใต้น้ำครับ มันมีอวัยวะพิเศษในการงับเหยื่อนะครับ ตอนนี้มันได้พับเก็บอยู่ใต้ปากนะครับ นี่ครับจะได้เห็นเนี่ยครับ เห็นไหมครับที่มันโค้งๆตัว วี เนี่ยครับ มันจะยืดออกไปอย่างเงี้ยฟึบยืดออกมาแล้วก็งับเหยื่อดึงเข้าไป
แล้วไหนตรงไหนลูกตามันครับไหนลูกตา
นี่ครับสองดวงครับ นี่นี่ครับ
อันนี้คือด้านท้องมันใช่ไหมครับหมายถึงว่า
ไปดูแมลงปอกันที่หลังบ้านนะครับ